ในช่วงกลางยุค90เนาะถือว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าคนนี่เริ่มเอื่อมระอากับหนัง slasher ยุคเก่าๆวนเวียนซ้ำซากจำเจอยู่กับสูตรความสำเร็จสูตรตายแบบเดิมๆถือว่าเป็นยุคที่ว่าการเสพหนังของคนเบิ่งนี่มันจะมีหลากหลายทางทั้งหนังฮีโร่ทั้งหนังตลกหนังฮักหนังแอคชั่นหนังต่างๆเนาะแต่สิ่งที่ตัดบ่ได้ขายบ่ขาดเนาะนั่นก็คือหนังแนวสยองขวัญหรือหนังแนว slasher ถือว่ายังเป็นหนังที่ได้รับความนิยมมาตลอดจนถึงปัจจุบัน Scream ภาคแรกถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการหนัง slasher ไปอีกระดับหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในปี 1996 ที่เป็นลูกผสมของ slasher film และหนังวัยรุ่นแนว Coming of Age และเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของฆาตกรว่าผู้นั้นนั่นเป็นไผและนี่มันก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหนัง Scream ที่สามารถมัดใจคนเบิ่งในยุคนั้นจนถึงปัจจุบันและล่าสุดปี 2023 Scream ภาค 6 ก็ได้มาโลดแล่นให้เราได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพอแต่ฮู้ข่าวว่าบ้านเฮานี่ได้นำซิทหนังเรื่องนี้เข้ามาฉายนี่แอดก็เลยฮีบไปเบิ่งเลยเนาะเพราะหลังจากที่ไปเบิ่งนี่ฮู้สึกว่ามันจะมีหนังหน่อยเรื่องที่สร้างขึ้นในอดีตแล้วมาเฮ็ดในยุคปัจจุบันนี่หลายเรื่องที่เจ๊งแต่มันบ่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ มวลสารต่างๆการนำเสนอแบบใหม่ๆของหนังเรื่องนี้ที่บ่ซ้ำซากจำเจคือเฮาเว้ามามี Easter egg จากภาคก่อนๆเฮ็ดให้เฮานี่หวนถึงวันวานว่าตัวละครนั่นตัวละครนี่และแม้กระทั่งเหตุการณ์บางอย่างมันสามารถสอดแทรกไปถึงภาคก่อนๆได้ใครที่เป็นแฟนคลับหนังเรื่อง Scream นี่ต้องว้าวแน่นอนตอนนี้แอดสามารถเว้าคำว่าสะใจได้อย่างเต็มปากเต็มคำเพราะว่าทุกฉากความสยองขวัญของหนังเรื่องนี้นะมันสาแก่ใจเฮาอีหลีเนาะการหักมุมที่บ่ได้หักมุมแค่ในหนังหักมุมทั้งคนเบิ่งหักมุมทั้งคนที่เดาแนวทางหนังออกซึ่งเอาอีหลีแอดก็บ่สามารถเดาแนวทางได้เลยว่าหนังมันจะไปในทิศทางใดเพราะสิ่งที่เฮาเดาไปนะมันสามารถบ่ถูกจักอย่างนี่มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างนึงของหนังตระกูล Scream ได้เลยที่เฮ็ดให้เฮานี่มาต่อจิ๊กซอว์ว่าจิ๊กซอว์ที่หายไปเป็นชิ้นส่วนใดกันแท้ แต่แอดก็ขอเตือนนิดนึงว่าถ้าหากว่าไผที่บ่เคยเบิ่งภาคก่อนๆนี่มาเบิ่งภาคนี่อาจจะงงก็ได้ท่านผู้ชมนะเพราะหนังมันมี Easter egg หลายอย่างคนเบิ่งก็อาจจะฮู้แต่คนที่บ่เบิ่งเลยเด้มันจะบ่ฮู้หยังเลยเด้และแอดก็คิดว่ามันก็น่าจะนำเสนอได้ต่างจากทุกภาคที่มันเคยสร้างมาการที่หนังให้ความบันเทิงแบบโหดๆบ่มีอีหยังมากีดกันโหดซะแบบบ่บันยะบันยังเลยส่วนหนึ่งที่ได้แอดนี่มักหนังภาคนี้เนาะนั่นก็คือในแง่ของการคาดเดาว่าฆาตกรมันเป็นไผและกับมุกตลกที่จิกกัดตัวเองจิกกัดวงการหนังสยองขวัญมันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Scream แต่โดยภาพรวมหนังเสิร์ฟความบันเทิงให้เฮาได้ดีหลายแล้วมันพร้อมเจในเฮานี่นะมักและก็ม่วนไปกับมันในเวลาเดียวกันและเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหนัง Scream เนาะมันคือการดีไซน์ในการใช้ชีวิตของตัวละครในโลกของหนังมันอิงตามชีวิตความเป็นจริง คือว่าตัวละครจะเติบใหญ่มาพร้อมกับหนัง slasher ยุคเก่าๆ เพราะทุกตัวละครในหนังภาคนี้มันจะมีความคุ้นเคยแล้วก็มีความคุ้นชินกับหนัง slasher เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นี่มันอาจจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ให้ Scream นี่มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และกลายเป็นไอคอนให้กับการแต่งชุดฮาโลวีนในยุคต่อๆมา แต่ก็ขอการันตีว่า Scream ภาค 6 หนัง slasher ที่ผ่านกาลเวลาส่ำใด มันก็บ่สามารถลดทอนความม่วนของหนังภาคนี้ได้เลย
Scream.
It's for you.